มา มาเจอกันต่อเลยครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อัดแบบไร้รอยต่อมากกว่าตอนนู้นอีก Unlock the Canary Door เฮ้ย
Don't
โอ้โห
hide.
มันมาอีกแล้ว Don't hide อย่าซ่อน โอ้โห
Come here.
เดี๋ยวนะ เสียงมันเหมือนอยู่ใกล้มาก ผมหลอนอีกแล้ว ทางนี้ไม่น่าไปได้ครับ อันนี้โซ่
Statues wrapped in chains.
คือต้องหาอะไรมาตัดโซ่แน่ๆแหละ
You there?
ไม่อยู่อ๋อมันอยู่ข้างล่าง มันอยู่ข้างล่าง ข้างบนไม่น่ามีอะไรมั้ง
You can trust me.
ชัด โอ้ยไอเลย ไอชัดเอ้ย มีครบเลยนี่ ทั้งบนทั้งล่าง ผมต้องขึ้นไปตรงนู้นหรือเปล่า มันน่าจะขึ้นนะ น่าจะต้องขึ้นนะ
I love you. Let me.
เออเรื่องของเธอ เรื่องของเธอ เรื่องของเธอฉันไม่ยุ่งกับเธอหรอก อีดาวเอ้ย อันนั้นคืออะไร ผมไม่กล้าวิ่งพรวดพลาดแล้วอ่ะ วิ่งพรวดพลาดแล้วเดี๋ยวไปเจอแล้วเดี๋ยวเบรกไม่อยู่ครับ เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย เหมือนปั๊มอะไรสักอย่าง อาวุธใหม่เหรอ อุ้ย อุ้ย เย็นเฉียบ อุ้ย
Perfect. Just what I need.
perfect นี่คือสิ่งที่ฉันต้องการเลย โอเค ที่ดับเพลิงครับ extinguisher แล้วก็สเปรย์ได้ อ่า นี่ไง ดับตรงนี้ ต้องกดค้าง โอเค มันต้องมีให้เก็บเพิ่มอ่ะ หมายถึงว่ากระสุน <laughs> กระสุนดับเพลิงอ่ะ อืม ดับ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  โอเค ทางนี้ตัน Electric Poodle can be frozen ด้วยเหรอ โอ้ จริงปะเนี่ย อ๋อ แสดงว่าข้างล่างเรา เราแช่แข็งได้ครับ ไอ้ที่จะเข้าไปเอาของอ่ะ อุ้ย ลูกตาแห่งไฟว่ะ ตาแห่งซาวรอนว่ะ The Lord of the Ring แต่มันไม่ทำ เอ้ย มันไม่ทำอะไรแล้วใช่ไหม โอเค แสงสีเหลืองไม่ทำอะไรเธอ แต่ว่าอันนี้มันเย็นใช่ไหมล่ะ หืม อืม เย็นใช่ไหมล่ะ อ๋อ มันไม่มีกระสุนครับ เนี่ยมันไม่มีกระสุนแต่ว่ามันมีเขาเรียกว่าอะไร แรง แรงอะไร เขาเรียกว่าความร้อนเหรอ ไม่ความร้อนดิ ความเย็นถ้ามันเย็นจัด
Here.
มันก็จะใช้บอได้
You can trust me.
เฮ้ย เฮ้ย เหมือนมันเห็นเราหรือเปล่า เปิดค้างไว้ได้ไหมเนี่ย
Are you there?
เฮ้ย เฮ้ย
Don't hide.
โอ้ใช้แช่แข็ง monster ก็ได้ ไม่ได้แต่ดิ ถ้าหันมาแช่นะ หันมาแช่นะเว้ย
Let me I love
เฮ้ย ติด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 ดับไฟตรงนี้ก่อน เดี๋ยวได้วิ่งแน่ๆ มาเด้ มาเด้
Hide.
<laughs> ไม่ซ่อนได้ไงอะ ก็มึงเดินโคตรหลอนเลย มันจะหันมาใช่ไหม
Me help.
เฮ้ย
You can trust me.
ผมใส่หูฟังผิดข้างมาเนี่ย ก็ถูกดีว่า ทำไมผมเหมือนได้ยินเสียงข้างขวาด้วยวะ มันจะเดินหรือเปล่าวะ มันไม่หันเลยครับ ทุกคน งั้นเอาเลยนะ อืม อืม มาดิ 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 กูไปแล้ว อุ้ย ไปไม่ได้ ไปทางไหน ต้องไปทางไหน ซ่อน ซ่อนเลย ต้องไปทางไหนอะ อุ้ย โห เสียงน้ำแข็งแตกมันน่ากลัวว่ะ โอ้ย ดูดิ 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 มันวิ่ง มันวิ่งหา มันวิ่งหา ผมต้องไปทางไหนวะ ขอดูก่อน เออ ทางนี้มันตันแน่ๆ แล้วแสดงว่าผมต้องไปทางนี้ แล้วไปยังไงวะ เอาเดิน เดิน เดินสวยๆไปเลยน้อง เดินสวยๆไปเลยค่ะ
Let me help.
ไม่เอา ไม่จำเป็น ไม่จำเป็น บอกว่าไม่จำเป็นไง ไปละ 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 อ๋อ แสดงว่าเราใช้น้ำแข็งแช่นี้ ได้หรือเปล่า ไม่ได้
Statues wrapped in chains. They must keep it from falling.
เชี่ย มันเดินมาทุกคน
Trust me.
มันเดินมา มันกรีดด้วย มาได้เห็นหรือเปล่า กดลิฟต์แล้วนะ กดลิฟต์แล้วนะ ไม่มาไปก่อนนะจ๊ะ เฮ้ย ลงไปข้างล่างต่อ แหม สุดท้ายก็ได้วนเวียนอยู่ชั้นหนึ่งชั้นสองเนี่ย
Come here.
แสดงว่า
Don't
ไอปีศาจพวกนี้เราทำอะไรไม่ได้นอกจากแช่แข็งมันครับ เฮ้ย มันหมุนคออย่างนี้เลยเหรอ แต่ผมลืมไอ้ห้องที่เราจะไปเอา นี่ไงหินอยู่นี่ ออกมาเลี้ยวขวา โอเคอยู่ทางนู้น มุมมันหันน่า น่ากลัวมากอะ หันน่ากลัวไม่พอหันโกงอีก
Love you.
I love you but I don't I don't trust you <laughs> โอเคเดี๋ยวผมเก็บอันนี้ก่อน อืม
Sweet.
เก็บมาเดี๋ยวน่าจะได้ใช้ครับ แล้วก็สิ่งที่ต้องทำคืออะไรวะ อ๋อ ชั้นสอง ทางนี้เราขึ้นไปแบบดับเพลิงได้แล้ว เพราะว่าไฟมันไหม้อยู่ครับ โอเค <laughs> ดูท่ามัน
Here.
หันไป โอเค หันกลับไป หันกลับไป อย่ามายุ่งกับฉัน อ๋อ แสดงว่าตอนผมอยู่ข้างบน ตัวที่ได้ยินมันอาจจะอยู่ในห้องนี้ป่ะ มันอาจจะไม่แบบทำเสียงชั้นบนชั้นล่างอะ อาจจะทำแค่เสียงซ้ายขวาเกมนี้ ไปนะ ผมไปนะ ผมไปนะ
Don't
เอ๊
hide.
ดับไฟ โอเค ดับหมดแล้ว ไปต่อ เฮ้ย
What
โอ้ย
is that?
ตัวอะไรอีกวะน่า My Flayer เปล่า My Flayer เต็งเจอติงอ่ะ อุ้ย ตัวมันใหญ่จังวะ โอ้ ไททันหกสิบเมตรครับ เอาหมดทุกตัว นึกชื่ออะไรออกเรียกหมดอะตอนนี้ อุ้ย โอเค นั่น ไอตัวนั้นจัดการได้ อีกา จัมเปอร์ จัมเปอร์ เราจัดการได้ แต่ว่า ไอหุ่นที่มันเดินเราจัดการไม่ได้ครับ ประตูนี้เปิดได้บ่
It's locked from the other side.
แม่งล็อกทุกอย่าง อ๋อ เราแค่ต้องเดินตรงไป โอเค ก็คือทางอีกานั่นแหละ แต่อีกาส่วนใหญ่ไม่หันนะ เพราะฉะนั้นเราน่าจะตุ๋ยมันได้ครับ อุ้ย แต่มีหุ่นว่ะ ต้องรอจังหวะหุ่นหันไปทางนู้น แล้วเราก็ค่อยไป take down อีกา น่ากลัว อืม ถ้าหุ่นมาผมก็พร้อมแช่ เอาดิ หุ่นมาผมก็พร้อมแช่ อืม อุ้ยอุ้ยมันเห็นป่ะมันเห็นป่ะ
Come here.
โอเค ผมทำลายดวงตาไปได้หนึ่งอัน โอ้ ตรงนี้อีกอันหนึ่ง มีอีกปะ
You
อีกอันหนึ่งอยู่ห้องนู้นนะ โอเค โอเค นั่นคืออะไร อ๋อ ทางเดินต่อนะ นึกว่าหนังสือให้อ่าน บ้า ไม่อ่านนะเว้ย
Come
ไม่อ่านนะเว้ย มันเยอะเกินอะ โอเค เก็บ เก็บดิ เฮ้ย นั่งเฮ้ย
Don't
อยากพุ่งไปเลยอะ
hide.
มันจะก้มได้ปะวะ <laughs> ไม่เอาไม่เสียง ไม่เสียง ไม่เสียง ไปจ้า โอ้โหมีแต่รูปน่ากลัว
Me.
น่ากลัวเว้ย ไป ต่อครับ
What if I'm losing my mind?
ถ้าฉันเสียสติไป ล่ะ
Maybe it's that.
บางทีนั่น
What if Emily's not even real?
ถ้า
Look, it's
ถ้าเอมิลี่ไม่ใช่ของจริง
crazy Sally. She still sees her cousins sometimes, you know?
โอ้โห
She sees a lot of weird things now.
อ่า
She's totally crazy.
อ่าฮะ เออ ใช่ใช่ คือตอนนี้ <laughs> แซลลี่กำลังตีกับตัวเองอยู่ว่า เอ้ย หรือเราหลอนไปเองวะ เอมิลี่ที่เห็นมันใช่ของจริงหรือเปล่า แต่ก็พยายามดึงสติตัวเองครับ โอเค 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 ไปต่อ ไปต่อ คือแบบเดินก้มเหมือนทำผิดอะไรตลอดเวลา
I love you.
โอ้ย I love you ตรงไหนวะ อันนี้ลิฟต์ใช่ไหม แล้วตรงนี้มันบล็อก ทางนี้มันบล็อก เฮ้ย แสดงว่าเรายังไงเราก็ต้องเข้าคลาส เอ ศูนย์ สาม ป่ะ เพราะว่ามันมีทางให้ไปอะ แล้วก็มันเข้าทางอื่นไม่ได้ด้วยครับ แต่ว่าเราต้องมาทางนี้ก่อน เพื่อที่จะหาอะไรสักอย่างแล้วเข้าไปที่ Art Storage Room แน่ๆ เพราะว่าไอ้ห้องนั้นเราก็ยังไม่ได้เข้า มีน้องหุ่นหรือเปล่า ไม่มีนะ ไม่มี นี่แน่
You can trust
อะไรอะ โอ้ โซ่หลุด โอเค
Yes, that definitely did something. If I
โอเค
break the last one, the whole thing will fall.
อ่าฮะ ใช่ใช่ ถ้าทาง พังอีกครั้งหนึ่ง
Not sure if it will help, but
ไอหุ่นนั่นก็จะหล่น
really want to see it break into a million pieces.
<laughs> น้องบอกว่าน้องก็อยากจะพังมันมานานแล้ว <laughs> อยากพังให้เป็นล้านๆชิ้น
Nah.
เดี๋ยวก่อนนะ ผมต้องยิงลูกตานั่น แล้วก็เข้าไปที่ห้องนี้ แต่ประเด็นคือเราจะยิงมันยังไง ส่องไกลๆได้ไหมเนี่ย น่าจะส่องได้นะครับ อยู่ตรงนี้ ผมว่าได้อยู่
Are you there?
อ่า หายไหม โอเค
You
สวยงาม
trust me.
สรุปคือไง คือเราเดินวนมา <laughs> เดินวนมาตลอด ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ได้สำรวจไง สำรวจ ไปลูก อีกนิดเดียวลูก อีกนิดเดียวเกมหน้าจบแล้วลูก พี่ก็กลัวเหมือนกัน เฮ้ยไม่มีอะไรมา jump scare นะ
I'll take this.
โอเค เราเปิดประตูนี้ไว้ก่อน ปุ๊บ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 อืม อันนี้น่าจะมาเดินดูว่ามีอะไรให้เก็บหรือเปล่า เฉยๆ ซึ่งนั่นคือ โอ้โห that is a book ซึ่งสูงเกินไปครับ เก็บไม่ได้ แสดงว่าต้องมีอะไรให้ดึงมาปีนแน่ๆเลยวะ หรือว่ายังไม่ถึงเวลาวะ อืม เอ๊ะ หรือว่าเราปากระป๋องแล้วก็พังมันลงมาได้ รู้สึกว่าไอ้กระป๋องนี่มันทำอะไรได้หลายอย่างจริง ไม่โดน <laughs> ผมปาไม่โดน ขอปาใหม่ มารอบนี้แหละ เอาดิ
Yeah!
อ่า โอเค ไหนดูสิ
It's another strange book.
I'm trying to be nicer ฉันพยายามจะเป็นคนที่ดีขึ้น ฉันพยายามจะเป็นคนที่ดีขึ้น แล้วก็ยิ้มมากขึ้น ฉันพยายามจะซ่อนตัวจากทุกคน แต่มันไม่สำคัญแล้ว ฉันยังรู้สึกเหมือนว่าฉันถูกจ้องมองอยู่ when some kids laugh at me ตอนที่เด็กคนอื่นหัวเราะใส่ฉัน หรือมาขโมยของฉันไป or hurt me หรือมาแกล้งฉันทำให้ฉันเจ็บ มันก็มีแต่จะทำให้เด็กคนอื่นจ้องมองฉันเยอะขึ้น พวกเขาเห็นว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วพวกเขาก็ไม่ทำอะไรเลย No one helps me ไม่มีใครช่วยฉัน ไม่มีใครฟ้องอาจารย์ให้ฉันเลย พวกเขาแค่จ้องฉันเฉยๆ ฉันรู้ว่าพวกเด็กนิสัยไม่ดีแกล้งฉัน เพราะพวกเขาไม่ชอบฉัน แต่ถ้าทุกคนเอาแต่มองฉันแล้วไม่ทำอะไรเลย นั่นหมายความว่าพวกเขาก็เกลียดฉันเหมือนกันหรือเปล่า อืม เอมิลี่โดนอะไรมาบ้างวะเนี่ย แต่นี่ผมกำลังคิดแล้วนะว่าที่เอมิลี่บอกว่าให้แซลลี่ออกไปอะอยู่ห่างๆอะคือจริงๆแล้วเอมิลี่ก็ไม่อยากกลับไปหรือเปล่าวะ ไม่อยากกลับไปโลกความจริงอะคือไม่อยากอยู่แล้วอะหรือผมคิดอีกอย่างนะ หรืออาจจะมีเรื่องเขาเรียกว่าเกี่ยวกับชีวิตเกิดขึ้นนะนึกออกปะแล้วก็อันนี้อาจจะไม่ใช่โลกความจริง อันนี้อาจจะเป็นโลกหลังหลังขิดอะอะไรอย่างนั้นนะ นั่นที่ผมเดานะ ผมคิดนะ แต่คือสิ่งที่เราต้องทำต่อคือเราต้องไปทางนั้นนะโอเค ลองไปดูสิ ขึ้นลิฟต์อีกรอบนึงครับ โอ้โห แขกมา แขกมาเพิ่มทุกคน <laughs> อุ๊ย โอ้โห แขกมาสองเลยว่ะโอ้มันวาร์ปสองเลย ไม่สนอะตุ๋ยแม่งให้หมดอะแล้วไอ้หุ่นนั้นมาอยู่ใช่ไหม มาดิ มาดิ ถ้าอีกตัวนึงเห็นผมยิงอะเอาดิ ตัวนึงเห็นผมยิงนะ มันเห็นว่า อย่าเออโอ้อ๋อ นี่ไง ถ้าถ้าคลิกแล้วก็เราปล่อยต่อยมันไปไกลๆได้ คลิกซ้าย ผมไม่รู้เรื่องเลย ถ้ามาใกล้เราผลักมันได้ คลิกซ้ายผลักได้โอ้ยโอเค เจ็บนิดเจ็บหน่อย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เพราะว่าเรามีของให้เก็บตรงนี้ <laughs> เหมือนรู้อ่ะ เหมือนรู้ว่าจะโดนอ่ะก็เลยไอ้ได้ซะเลย drop ของซะเลย ไม่ได้ drop มีของวางอยู่แล้ว ไปขึ้นลิฟต์ตะกี้เกือบโดนไฟดูด แล้วตรงนี้ผมไปไงอ่ะเอ้ยหรือมันพ่นได้เลยวะ มันพ่นตรงนี้ได้ปะ <laughs> ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง อ๋อ รู้แล้ว เราต้องลากบันไดมา มาดี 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 มาดิมาดิ ไม่สน เฮ้ยเฮ้ยมันมันละลายเร็วจังอะทำไมมันละลายเร็วจัง อุ้ยมันมันดูดมันดูดผู้คุมวิญญาณผู้คุมวิญญาณ นี่ละลายเร็วจังวะ ลากแล้วกูลากแล้วกูไม่สนใจละ มาดิมาดิ ถูกทางปะวะถูกแหละ ซ่อนก่อนซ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 ่อนมันเห็นผมแล้วมันเห็นผมแล้ว โอเคโอเคลองก่อนลองก่อนลองก่อน กูยิงอีกรอบเลยมามาโอ้ดูหน้ามันดูหน้ามันหืม ไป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 ดัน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  ปีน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 ไปไปไปซาลี่เร็ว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  สวยงามสวยงาม โอเค ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ โอ้ หินพังพอดีมันคงไม่มีแล้วนะ โอ้โหตัวใหญ่เลยอันนั้นตัวใหญ่เลยครับใช่ไหมนะหรือว่ามันแค่
Well, it's not the weirdest thing I've seen today.
โอ้โหโอเค อ่านั่นไม่ใช่สิ่งที่แปลกที่สุดที่ฉันเห็นวันนี้หรอก <laughs> เห็นมาเยอะแล้วมันไม่ทำอะไรเราใช่ไหมอ่ะทำอะไรบ้างวะไหนลองเข้าไปใกล้ดิ แช่แข็งรอโอเคไม่ทำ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  แล้วตอนนี้สิ่งที่เราต้องทำตอนนี้คืออะไรเอ่ย อ่ามันมีอะไรตรงนี้ด้วยเนี่ย อ่ะ ชาร์จไฟเต็มแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ โอเคมันเป็นที่ให้เปิดประตูนะ โซเดสกาอ่าเราต้องแช่แข็งตรงนี้แล้วก็ลากอันนั้นออกมา เฮ้ยลากมาดิ <laughs> ลีลามาก ผมว่า puzzle ไอ้พวกนี้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะที่ยากกว่าสำหรับผมคือไอ้ตอนที่เจอกับไอ้หินนี่ทีแรกโอ้ที่เดินวนแบบจะอ้วกอะบอกให้แบบจะอ้วก โอเคได้อยู่ โดนไหมเนี่ย แล้วไงอ่ะ อ่าฮะ แล้วไงต่อครับ เปิดประตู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  อ้าว มีอีกจุดหรือเปล่า อืมหาก่อนหาก่อน ตรงตรงไหนวะ โอ้มันคืออะไรอะตรงนั้นอะเหมือนเป็นวาล์วหมุนๆติ้วๆฟันเฟือง ไม่รู้ว่าเข้าได้อะเนี่ย
I can't pick up that gear now.
อ่าฮะ
I'd lose my fingers.
<laughs> หยิบไม่ได้หยิบเอานิ้วแหย่ไปนิ้วขาด แสดงว่า ผมต้องรีบยิงอันนี้หรือเปล่าแล้วก็วิ่งมาเก็บใช่ไหม ลองดิ แต่ว่ามันดับไวไม่ใช่เหรอไฟอะ ไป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 อ๋อติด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 น่ะ ไม่ใช่ครับ อุ้ยโอ้ย ดิฟดิฟอืมทำไงวะเนี่ยเพิ่งบ่นไปเองว่า puzzle นี้ไม่ยากผมว่า puzzle ไอ้พวกนี้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะเจอของจริงเขาให้แล้วไงคือผมต้องไปเอาเฟืองอันนั้นอะมาใช้กับตรงนี้แหละ เอ้ยหรือว่าไฟที่จ่ายมาคือตรงนี้วะ เอ้ยเออวะหรือว่าไฟที่จ่ายมาคือตรงนี้วะ ไม่ใช่แฮะ
I can't pick up that gear now.
แช่แข็งได้ไหม ไม่ได้ ผมจะเอาไงวะ คิดไม่ออก ผมเดินไม่ทั่วป่ะเนี่ย ถ้าผมแช่ โอโถ โอ้ย โอ้ย เส้นผมบางภูเขาอีกแล้ว โอเค ใส่นี้ครับ
Nice.
อ่า nice เรียบร้อย อันนี้คือเปิดแบบเปิดเลยป่ะ โอเค ดูแมปก่อน อ่า ถือถังรอเลย extinguisher อุ๊ย อุ๊ย อ๋อ มันเต็มอยู่ เก็บไม่ได้
Oh,
อ่า
I might need this.
ได้แล้วล่ะ ฮีว้าว ไม่ยาก ไม่ยาก สลายไปซะ แล้วหุ่นหล่น ตูม แล้วก็เป็นหน้าที่ของเราที่ต้องลงไปเก็บอีกนะจ๊ะ นั่นไง อยู่ตรงกองไฟ
Oops.
<laughs> อุ๊ปส์
Guess that was a bit much.
นั่นมันมากไปหน่อยมั้ง
Hopefully it smashed one of those stupid mannequins on its way down.
<laughs> ผมว่าพังลงไปแล้วก็จะทับไอ้พวกหุ่นบ้าๆนั่นด้วยนะ <laughs> เปิด ตึง แบบนี้เขาเรียกว่าทางสะดวกหรือยัง
Hi.
ดับไฟ ดับไฟ นั่นไง เจอแล้ว เจอแล้ว เก็บมา อ่าฮะ รูปปั้นนกเล็กๆ It look like piece of a larger mechanism แต่ดูเหมือนเป็นชิ้นส่วนชิ้นสำคัญสำหรับกลไกบางอย่าง อันนี้ไง เย้ เฮ้ย ข้างนอกเช้าวะอ๋อ มืดอยู่ มืดอยู่ เปิดประตูออกไป เปิดประตูสู่โลกใบใหม่ ดื้อดื้อดื้อ cutscene ครับ cutscene ครับ
Emily!
เอมิลี่โอ้ย
Are you okay?
มันไปอยู่บนนั้นวะ
How did you get up there?
ไปอยู่บนนั้นได้ไงอุ้ยทำไมหน้าซีดงั้นน่ะ
Don't pretend like you care!
อย่าทำเป็นเหมือนเธอสนใจเลย
After what you did to me?
หลังจากที่เธอทำทุกสิ่งอย่างกับฉัน
You're just another monster!
เธอมันก็แค่สัตว์ประหลาดอีกตัวหนึ่ง เอาอะ
What are you talking about?
นี่เธอพูดอะไรกับพูดอะไรของเธอเนี่ย โอ้ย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 
Emily, run!
เอมิลี่ เอมิลี่วิ่ง วิ่งก่อน วิ่งก่อนลูก เอมิลี่ โดนแดกเปล่าเนี่ย
Hide in the gym! Go to the roof, you hear me?
ไปซ่อนใน จิม ไปบนหลังคาได้ยิน ไหม
I'll meet you there!
เร็ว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 เดี๋ยวเจอกันเกิดอะไรขึ้นวะ
Happening? Why did she call me a monster?
เออว่ะมันทำไมถึง เรียกว่า monster วะ
I've got to hurry.
ต้องรีบแล้ว โอเค ต้องรีบ ต้องรีบ ต้องรีบ
After everything I'm doing to find her,
อ๋อหลังจากที่ฉันพยายามตา
she's so mean to me.
มหาเธอมาตลอด
I never did anything to her.
ทำไมมาใจร้ายกับฉันด้วย
What's she talking about?
ฉันไม่เคยทำอะไร
I've always been nice to her.
ให้เธอเลย
Emily always wanted to hang out with me.
อือฮะ อือฮะ
But I have my own friends. I know they started calling her things,
อือฮะ calling อะไร อ่ะ
but it was just playing.
เอา อ๋อ
What did she expect? Was I supposed to babysit her every day? I'm not a bad person.
อ๋อ อ๋อโอเคก็คือแซลลี่บอกว่าจริงๆก็ไม่เคยทำอะไรให้เอมิลี่เลยครับ แต่ว่าแซลลี่ก็เป็นเด็กมีเพื่อนนะก็ต้องมีเวลาให้เพื่อนบ้าง แล้วบางทีเพื่อนของเราก็แบบแหย่แกล้งอะเออแบบพูดแกล้งอะไรเงี้ย บางทีอาจจะเป็นเพราะเรื่องนั้นก็ได้แซลลี่บอกว่าแซลลี่ไม่มีเวลามาอยู่ดูแลเอมิลี่ทุกวันอะไรอย่างงี้ ถ้างั้นผมขอตัด part ตรงนี้แล้วกันนะ ไว้เจอกันใน part หน้า part ที่เท่าไหร่ไม่รู้ bye bye ครับ